คลองดาวไนท์พลาซ่าที่ลันตาเนาะ
ระวังรถ
โอ้โหเทือกเนาะ
เชือกรู้จักเชือก
เทือกสุบรรณอ่ะ ยำทาง ข้าวหมกไก่ริมทาง มะพร้าวขวด ไปกิน เดี๋ยวค่อยๆมากินกันนะ
ไม้10 บาทเลยจ้า
นี่ไก่กรอบ
ราคาเหมือนบ้านเราเลยนะ นี่มันเป็นอะไร
แต่กระทอดเกาหลีก็เล็กๆ แต่กระทอดเกาหลีก็เล็กๆเล็กๆไก่ทอดเกาหลีเขาเล็กๆก็อยู่
อะไรนะคะ
อันนี้ โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย น่ากินทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลย นี่ก็หนึ่ง อ๋อเหมือนงานที่บ้านเรานะที่ว่า ใช้ว่าอะไรนะ
งานกาชาดที่ใช้เอาลงปูน
มาที่เซแยก
ลงปูน
บ้านดำไหมอ่ะ
อ๋อบ้านดำ
บ้านดำมัน ไม่ก็เรียกว่างานกาชาดเหรอครับ อาจารย์ คือก็เรียกงานกาชาดเหรอ โอ้นี่ น่าเล่นแต่เล่นไม่เป็น เปิดฟ้า ตุ๊บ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  ไอ้โน้นที่บ้านลูกโป่งบ้านลมบ้านลม บ้านลมบ้านลม เด็กๆชอบ ไอ้นี่อะไรแทมเมอรี่อะไรแทมเมอรี่ น้องแทมเมอรี่ เนี่ยจริงเนาะถ้าเราเล่นออกร่างกายนี่ดีเลย หมดแล้วไม่นิดเดียวเดียว ของกินเยอะเลย ฟูโตมากิโด ไม่เอา ไม่เลยน้องอยากกินไหมถ้าน้องกินก็เอาเลย
แซลมอนดอง
ถ้าน้องอยากกินบ้างน้องเอาจะบ้างไม่กินนะ ถ้าแซลมอนบอกดีบางก็แต่ไม่กินอยู่แล้วมาดองมาแล้ว ฮะ เป็นชิ้นมันนะ ไป
ซื้อลูกชิ้นนั่นดีกว่า
ได้ได้ กินไหมล่ะไปลองดูว่าที่นี่ที่นู่นอันไหนอร่อยวะ
อะไรอะคะ
เนี่ย
ไม่เอา
เราที่นี่กินอย่างอื่นแล้วใช่ไหม
อิ่มอยู่อีกไม่ใช่อิ่มแล้วอิ่มอยู่อีก เออ แม่แซลมอนดองอีกแล้วอ่ะ
เอาไหมล่ะเอาเลยถ้าอยากลอง
แต่มันดิบนี่
มันก็ดิบอะไรเบื่อมันเป็นของพวกนี้พวกดองมันดิบ
ในทั้งกิน
เออไม่งั้นกินยาว แต่ว่าก็ให้ดีกินแบบ
แบบสุก
สุกดีกว่า
เราไปตั้งเป็นแก๊สนั่น
รังแก๊สไหนเลย
แก๊สมีเหมือนเสียบปลั๊กกันแก๊สไฟฟ้าแก๊สนะ ไม่มันได้ไงก็แก๊สไงมัน ที่มันโล่งๆแล้ว โอ้ราคาไม่แพงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่งั้นได้บ้านเราเลยนะ
ไม่เอาเลยยิงยิงยิง ที่บ้านอ่ะ
ไปจับไปจับ มันมาหลบโบกกันนะ น้องเอาไหม เออแต่เดี๋ยวมาเอาไก่กรอบแล้วนี่ มาลองเอาลูกก่อนก็ได้เดี๋ยวมาเอานี่สักฟอง
เคยบ้าง10 บาท10 บาทเลยจ้า
ไก่แซ่บไก่แซ่บ เนี่ย ไปเลยไม่เอาไก่แซ่บอ่ะไก่แซ่บ
อันนี้ไก่เซฟนี่ไก่โก ใช่ใช่
แซ่บอัน เอาไก่กรอบสักชิ้นก็ได้ ซึ่งเพื่อนออกนักกินเลยนะ
ไม่รู้จะกินลูกชิ้น
โอเคเอาท้องก็ได้
ได้แล้วนะ
หมดแล้ว
อ๋อนู่นเหรอ ตอนนี้
เอาท้อง ไก่แซ่บไก่แซ่บ
อ๋อดีใจ ดีใจเหมือน
ครับผม
ค่ะ นี่เดือนไก่บอเลย
บังไม่เอาแล้ว
มองเลย เดี๋ยวได้ชิมเลยไหม
ได้ครับ
ใช้เลยก็ได้ค่ะพี่ มีตักน้ำจิ้มหนองให้หนองเพื่อไทยจุง ฮัลโหลมาดาม มีดบอก มีดบอก
มีบอก
บีบ อันนี้ชิคเก้น เดินมา2 กิโล
แหวนนี้20 บาท แหวนนี้40แล้วนี่20 บาท นี่ เดินมา2 กิโลจากที่พัก นี่ฮะได้นี่มา20 บาทไก่ กับนี่เมียได้นี่มา
ลูกชิ้น
เอาลูกชิ้น30 บาท
30 บาท
เดินมา2 กิโลกว่า อันนี้กำลังจะกลับไปเซเว่นน้องรถลงรถนะ อันนี้กำลังจะกลับไปเซเว่นครับ เดินมาตั้งไกล ก็คือเรากินข้าวมาแล้วเมื่อกี้ ไม่เรากินของกินอิ่มมาแล้วน่ะ นะกินเคบับมาแล้วเมื่อกี้
เคบับข้าวเหนียวเนื้อ
กับข้าวเหนียวเนื้อ แล้วอันนี้ก็
มาเดิน
มาเดินให้ย่อย มีไหมตรงนี้ ถ้ามาใครเลยมั้ยไม่มีหรอก แต่ก็อยากลง
นั่นอะไร
ไม่ได้แต่ คือเหมือนโปกับ
แล้วบังหิวอีกไหมอ่ะ
ไม่แล้วแต่เดี๋ยวเข้าเซเว่นจบแล้ว เหมือนกับสีงานแถวพันตามบ้านเราเลย